สวัสดีคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ภาพรวมของคุณจะเป็นอย่างไรในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ก็ขอครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางด้วยนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ก็ขอไพ่3ใบนะคะ ขอสับอีกนิดนึง <laughs> อ่ะจับเลยแล้วกันนะคะ ก็ขอรับตานิดนึงนะ เดี๋ยวเห็นไพ่อ่ะไพ่ใบที่1นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ และไพ่ใบที่3นะคะ ส่วนไพ่ใต้สำรับนะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ความไม่เที่ยง ความพอเพียงนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในความพอดี ความพอนะคะ มันได้แหละ มันพอ แต่ก็ระมัดระวังนะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะแบบโอ้โหเข้ามาอู้ฟู่ ก็ระมัดระวังอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เดี๋ยวปลายเดือนมันจะแย่นะคะ ถ้าคุณพอเพียงใช้จ่ายอย่างพอดี มันก็จะพอในทุกๆสิ่งเรื่องการเงินนะคะ ช่วงนี้ปรับสมดุลนะคะ อยู่ตรงกลางไว้ยิ่งดี อย่ามากเกินไป อย่าน้อยเกินไปนะคะ ขอให้คุณมีใจที่เป็นกลางในกับทุกๆเรื่องก็จะดีนะคะสาธุนะคะ มานั่งสมาธิเข้าทางธรรมสร้างบารมีบุญแล้วจะดีกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ พระพายลมร้อนเดือนเมษา ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีก็ระมัดระวังเนาะ ภาวะของความเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ การแก้ปัญหาหน้างานที่แบบต้องคอยแก้ปัญหา ก็ระมัดระวังนะคะ ปรับสมดุล ปรับอารมณ์ อารมณ์คุณจะขึ้นขึ้นลงลงกดง่ายนะคะ อารมณ์หงุดหงิดง่ายในช่วงนี้ก็ระมัดระวังเนาะ ส่วนไพ่ใบที่2นะคะ ว้าว เท้าทัตตรส ไพ่ใบนี้ดี รับพลังงานดีๆนะคะ สั่นกระดิ่งเรียก energy ที่ดี เรียกพลังงานที่ดีนะคะ ไพ่เท้าทัตตรสคือโชคลาภการเงิน การเงินที่ดีนะคะ เงินจะมาจากโชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้โชคนะคะ เพราะฉะนั้นทำดีย่อมได้ดีนะคะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้หมั่นสร้างกรรมดี สร้างบารมีไว้เยอะๆ แล้วเทวดาจะให้โชคนะคะ มีเกณฑ์จะมีโชคแบบฟุกๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ ไพ่โมรา ไพ่ใบนี้เป็นไพ่เตือน เรามาระวังการถูกหลอกถูกโกงนะคะ การโดนหักหลังนะคะ ถ้าเกิดว่า มีโชคเข้ามาให้คุณจัดสรรไปแบ่งปันไปทำทานนะคะ มันจะได้ไม่มีภาวะของการสูญเสียแบบทุกขลาภนะคะ ได้มาแล้วเสียไปหรือว่าถ้ามีเกณฑ์เสียไปด้วยอะไรบางอย่างเดี๋ยวเงินคุณจะได้กลับมานะคะ พอได้กลับมาแล้วก็เอาไปทำบุญทำทานนิดนึงเนาะ ด้วย เขาเรียกว่าทำเท่าที่คุณทำได้ด้วยกำลังบุญที่ทำได้นะคะ ไม่ต้องเยอะมากมายอะไรนะคะ ถ้าได้มานะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโชคเข้ามา แต่ว่ามันมีเกณฑ์ที่เสียไป เพราะฉะนั้นถ้ามีโชคเข้ามาอย่าลืมนะ ที่แม่หมอบอกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ การงานนะคะ การงานจะวุ่นวายสักหน่อย มีคนพยายามพูดถึงคุณในที่ลับหลัง พูดในทิศทางที่ไม่ดี การเลื่อนขาเก้าอี้นะคะ เพื่อนร่วมงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คิดไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นหมั่นสร้างบารมีนะคะ หมั่นสร้างบารมีในที่นี้คือ ทำให้มีความรอบคอบในทุกๆหน้าที่การงาน ใครก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะคุณทำถูกต้องแล้ว ทำดีที่สุด ทำดีในหน้าที่การงานแล้ว เขาจะจับผิดคุณหรือว่าจะทำอะไรคุณก็ทำไม่ได้เนาะ ในเมื่อเราทำถูกต้อง เราทำดีนะคะ เพราะฉะนั้นทำดีเข้าไว้นะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณผิดอะไรนี่ถึงตัวได้เร็วมาก แล้วก็อย่าไปพูดถึงใคร ในสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะคะ มันก็จะย้อนกลับเข้าหาตัวคุณได้รวดเร็วด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องเงินก็พูดไปแล้วเนาะ ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าไปค้ำประกันใครนะคะ เพราะว่าการได้คืนมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ส่วนความรักนะคะ ระมัดระวังบุคคลที่3นิดนึงเนาะ ช่วงนี้ความรักเนี่ยจะเจอแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ว่าเช็คดีๆนิดนึงนะ สำหรับคนโสด ถ้ามีใครเข้ามาก็ดูนิดนึงนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นิดนึงว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระมัดระวังบุคคลที่3นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ ขอเปิดให้อีก1ใบนะ เรามาดูกันว่าเดือนนี้นะคะ หายใจลึกๆ รับพลังงานดีๆอย่างเดียวนะคะ <laughs> ไพ่ใบอื่นก็ไประมัดระวังตัวนะ คนวันพฤหัสบดีนะคะ ลอง หายใจลึกๆนะคะ แล้วก็มาดูว่า เดือนกุมภาพันธ์นี้คุณมีเป้าหมายไหม มีสิ่งที่คาดหวัง มีสิ่งที่อยากให้สำเร็จ หรือว่ามีสิ่งที่อยากได้หรือเปล่านะคะ นึกไว้ในใจนะ แล้วก็ อธิษฐานนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้มาหรือเปล่า สำเร็จไหมนะคะ อย่างเดียวนะคะ นึกไว้ในใจอย่างเดียว ขอไพ่บอกด้วยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานจักรวาล พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพพรหมเทวดานะคะ อวยพรอวยชัยคนที่เกิดพฤหัสบดีนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังในเดือนกุมภาพันธ์จะได้ไหม สำเร็จไหม ไพ่ขึ้นว่า no นะคะไพ่ขึ้นว่า no แสดงว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณอยากได้มันจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดี เพราะฉะนั้นขอให้คุณตั้งใจมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็หมั่นทำดีต่อไปแล้วจะสำเร็จนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สู้ๆนะคะ เดือนนี้ไม่ใช่จังหวะที่จะสมหวังในสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ถ้าคุณตั้งใจมุ่งมั่นมันก็สามารถสำเร็จได้แบบฟลุกๆหรือว่า จังหวะที่ดีมันต้องมาเสมอนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ